พาตัดเห็ดจ้า เห็ด เห็ดนะจ๊ะ วันนี้มาเก็บเห็ดแต่จุดนี้ยังเล็กนะคะเนาะเล็กเราก็เลยไม่เก็บนะคะ นะคะ ก็อันนี้ก็คือเห็ด เห็ดขาเหลืองหรือว่าแล้วแต่จะเรียกนะคะ บางคนก็จะเรียกเห็ด เห็ดดำบางคนก็เลือกเห็ดขาเหลือง ป้าโมนาเลือกเรียกเห็ดใต้ต้นสนนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ขึ้นเต็มตรงนี้เลยนะคะ แต่ต้นเขาเล็กๆนะคะ ป้าโมนาก็ไม่เก็บเนาะนะ เยอะจริงๆนะคะเนี่ยทั้งหมดนะคะ ที่เห็นสีส้มๆเนี่ย คือเห็ดทั้งหมดเลยนะคะ ทั้งเวิงเลยนะคะ เวิงนี้ทั้งเวิงไปนู่นไปนู่นไปนู่นนู่นจะมองเห็น มันไกลอะเนาะ แต่ป้าโมนาก็จะให้ดูเวิงตรงนี้เลยค่ะ เวิงใกล้ๆเนี้ยนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เวลาเก็บทีก็ต้องมานั่งเก็บนะคะ เอาเสื่อเอาสาดมาปูนั่งเก็บกันเลยนะคะ พี่น้อง ป้าโมนามีถุงพลาสติกมาปูนะคะ แต่วันนี้ยังเล็กอยู่ป้าโมนาไม่เก็บ ก็พาน้องๆมาเก็บกันนะคะ น้องๆเดินอยู่นู่นนะคะ น้องสุรี น้องอยากมาเก็บก็พามา ทุกปีที่แล้วก็พาเพื่อนมานะคะ ปีนี้ก็พามาอีกชุดหนึ่ง อันนี้มันยังเล็กหนู พี่ก็เลยแค่ถ่ายเนาะ เนี่ยถ้าเห็ดขาวเดินตรงร่องกลางเลย เนี่ยเห็ดขาวจะมีเห็ดหงอนไก่เนี่ยร่องกลางนี้ร่องกลางนี้ร่องกลางเนี่ยที่เป็นร่องเนี้ยเออร่องทางอะ ร่องนี้ไปเลยจะมีเห็ดเห็ด เห็ดหงอนไก่ ต่างคนต่างชอบนะคะ ป้าโมนาจะวันนี้ตั้งเป้ามาหาเห็ดไปลาบ น้องสุรีตั้งเป้าหาเห็ดขาว แล้วก็อีกคนนึงตั้งเป้าหาเห็ดเหลืองนี้ไปแจกเพื่อนๆนะคะ สามคนตั้งเป้าคนละเป้าแต่มาจุดเดียวกันได้ทุกคนสมใจอยากนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ป้าโมนาก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าโมนานะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นพลังและกำลังใจให้ป้าด้วยนะ สวัสดีค่ะ อันนี้ก็คือป่าต่างประเทศนะคะ ธรรมชาติเนาะ วันนี้พาเข้าป่านะคะ ป่าป้าป่า หาเห็ดค่ะ อย่างนี้เลยนะคะ ป่าหาเห็ด ก็ได้กันแล้วคนละหม้อแกงนะคะ เนาะ พอได้คนละหม้อแกงก็ จะเตรียมเดินกลับนะคะ บางคนก็ยังมุดอยู่ใต้ต้นสนอยู่เลยนะคะ เพื่อยังเก็บอยู่ เนาะ ส่วนป้าโมนาพอก่อน เดี๋ยวป้าโมนามาเก็บวันหลัง วันนี้พาน้องๆมา ให้น้องๆ สนุกสนานกันไปนะคะ เก็บเห็ด มีนั่งไม่ลงด้วยนะคะ เต็มเลยเสียงว่า โอ้ยคักเนาะ คักเนาะ อันเนี้ยทั้งทั้งซอยอ่ะเธอหาสีขาวไปก่อนเลยซอยนี้ พอเธอหาสีขาวไปทะลุ แล้วเธอค่อยกลับมาเก็บสีสีดำในใต้ต้นสน เพราะว่าขาวเก็บทีเดียวก็จบ แต่ถ้าไอ้พวกสี พวกขาส้มนั่นเก็บนาน อีกคนนึงก็ไม่ไหวแล้วนะคะ ไม่ไหวจะเก็บค่ะ เออหมานหมานจ้ะวันนี้หมานหมานทุกคน โอ้ยดูขาพี่น้อง ไอ้อย่างงามเลยพี่น้อง แม่เอ้ยเห็ดเห็ดเห็ด เห็ดไอ้อย่างงามจ้าดูสิ อ่ะอ่ะอึบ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  โอ้ย ดูพี่น้อง ป้าดที่ทั่วปฏิถังปฏิถังปฏิถังกะละมังแตก ขาเห็ดไหม หลายคักพี่น้อง พาน้องๆมาเก็บนี่เพลินเลยค่ะ เพลินน้องบอกออกจากป่าไม่ได้เสียงว่า ป้าดอย่างคักเลย
กลับไปต่อ
<laughs> กลับไปต่อว่าซ่าน
มุดเข้ามุดออกมุดเข้ามุดออก
เออ
เหยียบก็เริ่มหิวแล้วด้วยเนี่ย
งามๆค่ะ งามๆขาเห็ดงามๆ นานๆแล้วเขาก็จะเละนะพูดถึงว่าถ้าเขาโตนานๆเขาก็จะเละนะเธอ อืม หลังสาคร อ๋อ ติดแล้ว เออ วันนี้ไปได้มาอีกหนึ่งตะกร้านะคะ วันนี้ไปได้มาอีกหนึ่งตะกร้านะคะ